ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ พระเจริญ
ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพร 72 เกริกไกร เทิดไท้เหนือเกล้า เจ้าพระทัยสยาม การแสดงละครนอกเรื่องสังข์ทอง ตอนมณฑาลงกระท่อม และการแสดงระบำรำฟ้อนถวายพระพร
อมโนและศีลกัง ของพระภูนิวาสบุญญาติเล เอกบรมจักริน พระสยามินทร์ พระสยิ่งยง เป็นศิลาพระพาบริบาล บนพระคุณทรักษา หวังประชาเป็นสุขสันต์ ขอบันดาล ประสงค์ใด ทรงสิทธิ์ดังหวังวรหฤทัย ลูกจะถวายชัย ชัยโย ทรงพระเจริญ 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 พระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ